ว่า เออ ลาวดีซี้นะ ยายก็หาแนวมาปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ อันฝนตกแฮงๆ ก็อยากได้ปลาน้อยมา เรื่องชีวิตยายแต่น้อยๆ แต่กี้ยายก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อายุ 20 กว่าปี สามีมาตายก่อน จะแม่นคือกันหลาย จนเขาเจ้าว่า เอ้ย มาคือกัน เฮ็ดนำพ่อเขา ดูแลพ่อเขา เฮ็ดกินเฮ็ดอยากใส่ให้พ่อเขาซี้ค่ะ นี่ล่ะความดีมันก็ยังยิ่งที่บ่ดีมันก็ดีค่ะ สุดท้ายมันก็ดีนำกันทุกคนค่ะ ทั้งสองฝ่าย จากที่แรกๆ เขาบ่รับเฮา ลูกเขาบ่รับเฮา สุดท้ายซุมื้อ เสียงกา เสียงกาก็หลายหลายค่ะ มันเป็นป่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น สมัยแต่กี้ดังไฟนะคะเนาะ ดังฟืนค่ะ ซุมื้อนี้มันทันสมัยแล้ว บางคนจั่งบ่ติดหวดข้าวเฮาเวลาเฮานึ่งเนาะค่ะเนาะ หวดจั่งซี้ หวดทั้งนอกทั้งใน บางคนเขาเจ้าบ่เฮ็ดเด้ แต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกเด้ เพิ่นว่าเวลาเซอะข้าวนั่นแหละ ดูแลกันค่ะพี่น้อง เอากับเพิ่นมากะ 27 ปีแล้วกับคุณตา แต่เฮาก็บ่ได้มีลูกดอก เพราะว่ายายก็เฮ็ดหมันเนาะ เพิ่นก็มีลูกของเพิ่น เอาน้ำหวดทั้งนอกทั้งในเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกหลานเอ้ย ว่าซั่นเด้ บางคนน่ะติ บ่หวดเอาเซอะใส่โลดนะคะนี่ น้ำหมู่นี่ติดเบิดนี่ ถ้าอยู่บ้านนอกเฮาได้ยินเสียงกานี่บ่ดีเด้อค่ะ บางคนจั่งบ่ติดหวดข้าวเฮาเวลาเฮานึ่งเนาะค่ะเนาะ ลาวเฮ็ดนำคน เฮ็ดนำวัดนำวา เฮ็ดนำผู้นั้นผู้นี้ ใจดีจิตใจดี เขาก็สิได้ว่าให้เฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าให้เขาย้องดอก ให้เขาเอาน้ำหวดทั้งนอกทั้งในเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกหลานเอ้ย ว่าซั่นเด้ บางคนน่ะติ บ่หวดเอาเซอะใส่โลดนะคะนี่ น้ำหมู่นี่ติดเบิด ลาวเฮ็ดนำคน เฮ็ดนำวัดนำวา เฮ็ดนำผู้นั้นผู้นี้ ใจดีจิตใจดี เขาก็สิได้ว่าให้เฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าให้เขาย้องดอก ให้เขา ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวใส่บาตร เกิดชาติหน้าจะได้สวยได้งาม ซั่นเพิ่นว่า คำโบราณเพิ่นว่าเนาะ เสียงกา เสียงกาก็หลายหลายค่ะ มันเป็นป่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น สมัยแต่กี้ดังไฟนะคะเนาะ ดังฟืนค่ะ ซุมื้อนี้มันทันสมัยแล้ว ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวใส่บาตร เกิดชาติหน้าจะได้สวยได้งาม ซั่นเพิ่นว่า คำโบราณเพิ่นว่าเนาะ ดูแลกันค่ะพี่น้อง เอากับเพิ่นมากะ 27 ปีแล้วกับคุณตา แต่เฮาก็บ่ได้มีลูกดอก เพราะว่ายายก็เฮ็ดหมันเนาะ เพิ่นก็มีลูกของเพิ่น ดังแก๊สค่ะซุมื้อนี้ เปิดตึ๊บเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วก็เปิดไฟค่ะ เสียงนกสิว่า เออ ลาวดีซี้นะ ยายก็หาแนวมาปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ อันฝนตกแฮงๆก็อยากได้ปลาน้อยมา เสียงกา เสียงกาก็หลายหลายค่ะ มันเป็นป่าค่ะ นำลูกก็เบิ่งลูกไปนำค่ะ คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เฮากำลังเสีย ดังแก๊สค่ะ ซุมื้อนี้ เปิดตึ๊บเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วก็เปิดไฟค่ะ เสียงนก บ้านยายมันเป็นเปิงอยู่เด้ค่ะ เปิงบ้านแต่ละบ้านบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้ยินเสียงกานี่ มันสิเป็นลางบ่ค่อยดีค่ะ ยิ่งไปเสียงกา เสียงกาก็หลายหลายค่ะ มันเป็นป่าค่ะ ปลูกมะหมูปูให้ยายกินอยู่ ยายลาวมักๆค่ะผู้เฒ่า ปูสักหวดจังซี้ หวดทั้งนอกทั้งใน บางคนเขาเจ้าบ่เฮ็ดเด้ แต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกเด้ เพิ่นว่า เวลาเซอะข้าวนั่นให้ได้ก็น้ำตาไหลพุ้นล่ะ มื้อใดก็ได้ เห็นหลานสิก็อีโตน อีโตนหลานเด้นี่ว่า มันขาดพ่อแต่น้อย จะแม่นคือเอาน้ำหวดทั้งนอกทั้งในเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกหลานเอ้ย ว่าซั่นเด้ บางคนน่ะติ บ่หวดเอาเซอะใส่โลดนะคะนี่ น้ำมันนี่ติดเบิด ดังแก๊สค่ะซุมื้อนี้ เปิดตึ๊บเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วก็เปิดไฟค่ะ เสียงนกเสียงชีวิตยายแต่น้อยๆ แต่กี้ยายก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อายุ 20 กว่าปีสามีมาตายก่อน จะแม่นคือกันหลาย จนเขาเจ้าว่า เอ้ย มันคือกัน เอาน้ำหวดทั้งนอกทั้งในเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกหลานเอ้ย ว่าซั่นเด้ บางคนน่ะติ บ่หวดเอาเซอะใส่โลดนะคะนี่ น้ำมันนี่ติดเบิด ลาวเฮ็ดนำคน เฮ็ดนำวัดนำวา เฮ็ดนำผู้นั้นผู้นี้ ใจดีจิตใจดี เขาก็สิได้ว่าให้เฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าให้เขาย้องดอก ให้เขาหยังก็มาอาศัยอยู่นี่ล่ะ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเสียงนกเสียงกาฮ้องแซวๆค่ะพี่น้อง รุ่งอรุณเบิกฟ้า ซั่นก็บ่เห็นฮอดฟ้า ชีวิตยายแต่น้อยๆ แต่กี้ยายก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อายุ 20 กว่าปีสามีมาตายก่อน จะแม่นคือกันหลาย จนเขาเจ้าว่า เอ้ย มันคือกัน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น สมัยแต่กี้ดังไฟนะคะเนาะ ดังฟืนค่ะ ซุมื้อนี้มันทันสมัยแล้ว ว่า เออ ลาวดีซี้นะ ยายก็หาแนวมาปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ อันฝนตกแฮงๆก็อยากได้ปลาน้อยมาปลูกมะหมูปูให้ยายกินอยู่ ยายลาวมักๆค่ะผู้เฒ่า ปูสักมันมานอนอยู่นี่ นอนอยู่ป่า นกกระปูดก็หลายค่ะ ยามมื้อแลงฮ้องปูดปูดปูดอยู่พุ้น เพิ่นพากันมานอนอยู่นี่เด้ เซอะข้าวก่อน โอ้ มาข้าวไว้หลายเด้ หยังว่าติเพื่อว่าฮอดยามมื้อแลงค่ะ เอาน้ำหวดค่ะพี่น้อง ปลูกมะหมูปูให้ยายกินอยู่ ยายลาวมักๆค่ะผู้เฒ่า ปูสัก ข้างในมันบ่ค่อยแจ้งปานใด พี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ด คุณสามีคนแรกเนาะ อันนี้คุณตาเพิ่นเป็นคนที่เฮ็ดนำพ่อเขา ดูแลพ่อเขา เฮ็ดกินเฮ็ดอยากใส่ให้พ่อเขาซี้ค่ะ นี่ล่ะความดีมันก็ยังยิ่งยิ่งว่าคนจั่งบ่ติดหวดข้าวเฮาเวลาเฮานึ่งเนาะค่ะเนาะ มันมานอนอยู่นี่ นอนอยู่ป่า นกกระปูดก็หลายค่ะ ยามมื้อแลงฮ้องปูดปูดปูดอยู่พุ้น เพิ่นพากันมานอนอยู่นี่เด้ ตื่นเช้าขึ้นมา เสียงนกเสียงกาพี่น้อง นึ่งข้าวนำลูกก็เบิ่งลูกไปนำค่ะ คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เฮากำลังเสียกับแม่ค่ะว่าซั่น ผัวตายแต่น้อยนะ ลูกคนที่สอง อันแจ็คกี้นี่แหละได้ 2 เดือน ตอนนั้น สามียายตาย ดูแลกันค่ะพี่น้อง เอากับเพิ่นมากะ 27 ปีแล้วกับคุณตา แต่เฮาก็บ่ได้มีลูกดอก เพราะว่ายายก็เฮ็ดหมันเนาะ เพิ่นก็มีลูกของเพิ่นไป ลาวเฮ็ดนำคน เฮ็ดนำวัดนำวา เฮ็ดนำผู้นั้นผู้นี้ ใจดีจิตใจดี เขาก็สิได้ว่าให้เฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าให้เขาย้องดอก แต่เขาว่า เออ ลาวดีซี้นะ ยายก็หาแนวมาปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ อันฝนตกแฮงๆ ก็อยากได้ปลาน้อยมาเข้ากินเด้อนะ ยายก็ได้ เฮ็ดให้คุณตา แล้วก็เฮ็ดให้แม่เจ้าของกินนำซี้นะคะ เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่าเนาะ สามีของยายก็อายุดอก มาอยู่ในเมืองแล้วมื้อนี้ เนี่ย เห็นเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่ทุ่งนาเด้ โอ้ย พุ้นน่ะ กาหลายหลายค่ะเนี่ย มันสิติดนำขอบนี่เนาะ ของยายน่ะสิเตอะตลอดเด้อยายน่ะ เวลานึ่งข้าวสิพยายามบอกลูกเด้อ ข้าวกินเด้อนะยายก็ได้ เฮ็ดให้คุณตา แล้วก็เฮ็ดให้แม่เจ้าของกินนำซี้นะคะ เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่าเนาะ สามีของยายก็อายุ เฮ็ดนำพ่อเขา ดูแลพ่อเขา เฮ็ดกินเฮ็ดอยากใส่ให้พ่อเขาซี้ค่ะ นี่ล่ะความดีมันก็ยังยิ่งยิ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น สมัยแต่กี้ดังไฟนะคะเนาะ ดังฟืนค่ะ ซุมื้อนี้มันทันสมัยแล้ว กับแม่ค่ะว่าซั่น ผัวตายแต่น้อยนะ ลูกคนที่สอง อันแจ็คกี้นี่แหละได้ 2 เดือน ตอนนั้น สามียายตาย กับแม่ค่ะว่าซั่น ผัวตายแต่น้อยนะ ลูกคนที่สอง อันแจ็คกี้นี่แหละได้ 2 เดือน ตอนนั้น สามียายตาย ตื่นเช้าขึ้นมา เสียงนกเสียงกาพี่น้อง นึ่งข้าวค่ะ ถ้าอยู่บ้านนอกเฮาได้ยินเสียงกานี่บ่ดีเด้อค่ะ บ้านที่บ่ดีมันก็ดีค่ะ สุดท้ายมันก็ดีนำกันทุกคนค่ะ ทั้งสองฝ่าย จากที่แรกๆ เขาบ่รับเฮา ลูกเขาบ่รับเฮา สุดท้ายซุมื้อเสียงกา เสียงกาก็หลายหลายค่ะ มันเป็นป่าค่ะ กินเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักสิเฮ็ดอิหยังสู่ยายป้าดอก มาอยู่ในเมืองแล้วมื้อนี้ น่ะ เห็นเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่ทุ่งนาเด้ โอ้ย พุ้นน่ะ กาหลายหลาย ฮ้องอยู่นำวัดนำหยังเนี่ย โอ้ย แฮงคัก ขนหัวลุกพู้นแหล้ว เสียงกาฮ้อง มันสิมีเกิดเป็นว่าในหมู่บ้านนี่ต้องมีคนตายค่ะดอก มาอยู่ในเมืองแล้วมื้อนี้ น่ะ เห็นเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่ทุ่งนาเด้ โอ้ย พุ้นน่ะ กาหลายหลาย ใจอยู่ แต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นละ เริ่มทำใจแล้ว ลูกก็